สวัสดีค่ะพี่น้อง พามาชมต้นลิ้นจี่ นพ.1ค่ะพี่น้อง ออกดอกแล้วค่ะพี่น้องจ้ะ ออกดอกแล้วค่ะพี่น้องจ้า ดอกจ้ะ ต้นนี้ต้นละ 1,000 บาทค่ะ สนใจก็ทักมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ออกดอกแล้วจ้า สนใจก็ทักมา ต้นละ 1,000 บาท พร้อมปลูกแล้วค่ะพี่น้อง สนใจก็ทักมาเด้อค่ะ มีต้นเดียวค่ะพี่น้อง ต้น 1,000 บาท ต้นนี้ต้นละ 3,000 จ้าพี่น้อง สนใจก็ทักมาเด้อค่ะเด้อ พร้อมปลูกแล้วค่ะ ระบบรากดีจ้าค่ะพี่น้องจ้า ต้นนี้ก็ต้นละ 2,500 ค่ะพี่น้อง สนใจก็ทักมาเด้อค่ะเด้อ เหมาเบิดสองต้น ต้นละ 2,500 ค่ะพี่น้อง สนใจก็ทักมาเด้อค่ะเด้อ นี่ก็ต้นใหญ่คือกันค่ะพี่น้อง ต้นนี้ต้นละ 1,000 บาท ออกดอกแล้วค่ะพี่น้อง สนใจก็ทักมาเด้อ ต้นลำไยต้นละ 500 ค่ะพี่น้อง ต้นละ 100 บาทก็มีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สนใจก็ทักมาจ้า สวัสดีจ้า